สามสิ่งที่ไม่ควรทำถ้าชีวิตเนี่ยยังไม่ดีขึ้น จริงๆมันก็มีหลายหลายข้อนะ แต่ปุ้ยยกมาสามข้อหลักๆใหญ่ๆเลยอะที่เราไม่ควรทำเลย ถ้าชีวิตของเรามันยังไม่ดีขึ้นนะ สิ่งแรกเลย สิ่งนี้มันเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งของชีวิตเรา ชีวิตจะดีจะแย่มันขึ้นอยู่ตรงนี้จริงๆ มันขึ้นอยู่กับตรงนี้จริงๆ สิ่งนั้นมันคือความคิดของเรา อย่าคิดลบถ้าชีวิตยังไม่ดีขึ้น จงฝึกฝนที่จะคิดดีคิดบวก เพราะว่าความคิดมันสร้างความจริงให้กับชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา อะไรก็ตามที่เราคิดมันซ้ำๆย้ำๆเป็นเวลานานๆเนี่ย มันมีแนวโน้มว่ามันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราจริงๆ และสอง อย่าใช้คำพูดไปในทางที่ไม่ดี คุณรู้ไหมว่าร่างกายคุณ เซลล์คุณ จิตใต้สำนึกของคุณน่ะ เขารับคำสั่งของคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะพูดอะไร จะดีไม่ดี พูดจริงหรือพูดเล่น เขารับคำสั่งคุณอยู่ตลอดเวลา คำพูดที่คุณพูดออกมา ซ้ำแล้วซ้ำอีก เรื่องราวอะไรที่คุณพูด มันกำลังแทรกซึมเข้าไปในเซลล์ของคุณ แทรกซึมเข้าไปในร่างกายคุณ แทรกซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ มันน่ากลัวมากเลยนะ ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ แล้วคุณก็ยังจะพูดถึงแต่เรื่องที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นน่ะ เปลี่ยนภาษาที่คุณพูด เปลี่ยนคำพูดที่คุณพูดต่อคนอื่นต่อตัวเอง ใช้คำพูดไปในทางที่ดี และสาม อย่าเพิ่งขี้เกียจ ถ้าชีวิตยังไม่ดีขึ้น อย่าเพิ่งขี้เกียจ ถ้ามีคนมาบอกคุณว่าเฮ้ย การเป็นคนขี้เกียจอ่ะมันดีนะ คุณอย่าเพิ่งไปเชื่อเขานะ ถ้าชีวิตของคุณยังไม่ดีขึ้นอ่ะ ยังไงความขยันเนี่ย มันก็สามารถให้เราทำให้เราเนี่ย เป็นคนที่เฮ้ย ยังไงยังไงอ่ะ มันก็ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้เร็ว เพราะเราขยันไง ขยันหาเงิน ขยันตื่นเช้า เออ มาทำโน่นนี่นั่น เพื่อให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น ยังไงความขยันมันก็ต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วในชีวิตของเรา ถึงการขยันมันจะไม่ได้ทำให้ทุกคนรวย แต่การขยันมันดีกว่าการที่แบบขี้เกียจอยู่แล้ว คุณจะฝึกตัวเองให้เป็นคนขยันหรือคนขี้เกียจล่ะ คุณอยากมีชีวิตแบบไหนอ่ะ คุณก็ต้องขยันก่อนไง ขยันสำเร็จแล้วค่อยขี้เกียจก็ได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ